ครับ จากรายการไมค์ทองคำเด็กครับ
เสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องปลาทูนะครับ
เด็กตาดำดำกอดวุมสามจบกศนภาพจำคือหน้าแม่พ่อกับน้องที่ยังลำบาก ออกเดินตามฝันเพื่อหวังสักวันให้คนที่ฮัก ได้มีที่พึ่งที่พัก มีชีวิตดีกว่านี้ ต้นทุนที่มีคือใจดวงนี้อยากเป็นหมอลำจากพับเก็บพุทธมสามอย่างนำเสียงใจที่ โอบบับความฝันพร้อมทำทุกงานในเส้นทางนี้สักสุดเก็บผ้าเก็บมี ขอเพียงได้อยู่ในวง หอบเอาความฝัน มาจับอยู่หลังห้าง เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หัวหน้าวง ทั้งดีใจ ต้องยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอรำพอลองได้บ่ ตอนนี้พอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือล่าง ล่างสา บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเกือบดี เอ ฟซี นำเขา น้องปลาทูเป็นสุดท้ายขอกลับสวัสดีพี่น้องค่ะ หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลังหาน เหมือนฟ้าบันดาลพาฝันเมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผู้หน้าวง ทั้งดีใจ ต้องยืนงงพอหัวหน้าวงรับเข้าวงหมอลำหัวหน้าเพิ่นถามอีลาพอลำพอร้องได้บ่ ตอบไปพอได้อยู่พอแต่ว่าบ่เก่งคือลาง ลางสาว บอกคิดว่าพอเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำให้เรียนร้องเล่นฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลำเพื่อมี เอฟซี นำเขา กราบลงตาลุงป้าอาเอาให้ใส่เสื้อ หลานสาว ผู้หอบฝัน มาหลัง หาน
โอ้สุดยอดเลยครับ มาแล้ว
แสงตะเวนจ้าน้องยืนกลั้น น้ำตาหลบเงา รักมือไม่สุดเหงา หาเขา บอกคือเก่าแล้ว อายควงเขามา ยืนแอกท่าถ่ายรูปหวานแวว น้องลอยเบื่อใจ ย่านบ่เหลือแนวเหมือนอายนัดมา พาเต็มบอกลา หาก ลุกขึ้นมาก่อนมาก่อนน้ำกันค่ะ อาทิตย์ขึ้นก่อนใครในสยามวิวงามงามเมื่อนี้เพื่อน้ำตา แสงอาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงมันเววาสาวคงเจียมมือนี้คนรักลายืนทั้งผามันหมดแหงลาลอย มีไม่จอยผสมรอของทาคำสัญญาบ่มีความหมายสักหน่อยใส่ว่าสิฮักนางภาพเป็นสีบ่ละอ้อยตัวให้คอยน้ำตาย้อยบ่เป็นเนื้อทา ยืนคอยท่าบอกวิวยิ้มฟ้าแสงขึ้นน้ำเด่นเห็นแนวปวดเจ้ามันราวอยู่ใจ นัดเอาไว้มีแม่ของแขนเอิ้นว่าแฟนล้างกันลืมหลังคนมาท่าน้ำตาเยลังพิษบังหักลงผสมนองหากแสง ตะวันแดงโหรับวันใหม่ผ้าเต็มสดใสหมอกไหล งามตา มีคนยืนเดียวได้เมื่อนี้หักพายถ่ายรูปบ่เป็นทา จำเต้งสิสีแต้มผาพ่อไม่มักหนาง่ายแต่นอใจชาย หมดความหมายคือหมอกที่แสง ความหาอ่อนแลมันราลอยทางใจ ภาพเป็นสีสามวันปีบ่เลื่อนหาย แต่ใจคนบ่ทันดนก็เปลี่ยนไปที่กันเล่าใจน้ำตาไหลลงยาวนาน ลมหนาวตำหัวใจตึงลมหนาวตำหัวใจตึงลานความคิดถึงกะตึงอ่ายว่าอยู่เรื่องผู้มันปวดเจ้าเจ้าเจ้าหอนเติมใจกันเป็นคนกอดกันละให้โลกแทนทุกข์ยินสมวีวันสีวันเจ้าจนจะดำชักทำลงได้ คนเห็นภาพขาดใจ เจ็บหลาย เด้อ
สุดยอดมาก
ขอบคุณค่ะ
นี่อ่ะรับรางวัลกับพ่อพ่อแม่แม่ก่อนลูกไปครับผมเป็นความสามารถที่สุดยอดมากครับน้องปะทูตอนนี้อายุกี่ปีคะ
ขอบคุณค่ะ สิบเอ็ดปีค่ะ
สิบเอ็ดปีครับเก่งมากเลยครับ เอ่อเก่งกับเวทีมากๆอยู่ ในหลายๆรายการด้วยเอ่อเป็นกำลังใจนะครับขอให้อนาคตเป็นศิลปินที่สุดยอดมากเป็นซุปเปอร์สตาร์ให้ได้วันนี้อยู่บนเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงหนูอยากขอบคุณใคร
อยากขอบคุณ ก่อนอื่นขอขอบคุณรางวัลนำใจนาเวทีค่ะ แล้วก็ ขอขอบคุณสจไมค่ะ หรือว่าพ่อใหม่ค่ะ แล้วก็
ครับ
อยากขอขอบคุณเวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ
นั่นไง
ขอบคุณบอสโจค่ะที่
ครับ
ให้โอกาสและเกียรติอีหลาได้มาขึ้นห้องค่ะ จังใดก็ขอบอสโจพิจารณาเด็กน้อยคนนี้แน่เด้อ
นั่นแหละ บอสโจคงได้ยินเนาะอ่าอ่ะทีนี้